สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูอุปกรณ์แต่งของ Benelli 302S นะครับ ตัวนี้จะมีชิวสูงนะครับ ชิวสูงตรงรุ่นนะครับ พร้อมขาจับที่ทำจากสแตนเลสเกรด304 นะครับ เป็นขาจับตรงรุ่นนะครับ แปลงมาให้แล้วสามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับ ตัวยึดจะเป็นยึดจากตุ๊กตาแฮนด์นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมในการติดตั้งนะครับ เป็นตัวยึดชิวกับตัวขาจับตัวนี้นะครับผม แล้วก็อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่เสริมการใช้งานก็จะเป็นตัวเสริมกันดีดหน้านะครับ ช่วยในเรื่องพวกดินโคลนนะครับ กระเด็นใส่พวกหม้อน้ำนะครับ แล้วก็มีตัวเสริมอุปกรณ์ติดตั้งก็จะมีตัวเหมือนตัวเจาะเพิ่มเข้ามาให้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตยึดนะครับ ยึดกับตัวบังโคลนเดิมของรถได้เลยนะครับ เพิ่มให้บังโคลนยาวขึ้นนะครับ ช่วยลดการดีดของตัวโคลนนะครับ นี่ครับ จะเป็น 2 ชิ้น เป็นงานตรงรุ่นทั้ง 2 ชิ้นเลยนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ